สวัสดีครับ คือเก่าครับมื้อนี้ หาเลาะครับวิถีสารคามเฮามื้อนี้ก็เฮาก็มา ขึ้นบ้านใหม่นะครับบ้านช่างต้าเฮานะครับ อันนี้เฮาย่างมาเบิ่งหลังบ้านซะก่อนนะครับ หลังบ้านครับนี่ สร้างกล้องเฮาก็มาครับ เหมือนกันครับ เดี๋ยวเฮาก็ เดี๋ยวเฮาติดตามกันต่อไปนะครับ นี่ครับ <laughs> ครับวันนี้เฮาก็
ปลาข้อด้วยเนี่ย
เจ้าของบ้านครับช่างต้าครับมื้อนี้
สวัสดีครับ
เอิ้นใหม่ครับ <laughs> มื้อนี้พากันมาซุ่มหลังบ้านก่อนนะครับรอทีมงานนะครับมื้อนี้ คือเก่าครับมื้อนี้มีเมนูพิเศษครับมีหอยนาครับมื้อนี้ ขาซอยจุก็น่าจะมีนะครับ เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับ บ้านครับ บ้านครับ งามครับ แหล่งผลิตทุงนะครับที่นี่บ้านก้อมนะครับอยู่ที่พระธาตุยาคูนะครับเด้อ พระธาตุยาคู นี่งามครับ ประดับด้วยทุงครับ น้อยๆครับ บ่ใหญ่บ่น้อยครับพอดีครับส่ำนี้พออยู่ครับ สถานการณ์ครับ ยอดครับ เราจะไปทางกับข้าวกับน้ำเฮาครับมื้อนี้ งามครับ ประดับประดา อีสาข้ามเฮามื้อนี้บุกอย่างเดียวครับ นี่ครับเฒ่าแก่เนี่ยครับ <laughs> แก่เนี่ยของเฮาครับคุณหน่อยครับ ท่านสังตานะครับ นี่ซีนเฮาครับ ไอ้ โอ้เพียบครับมื้อนี้ เพียบครับมื้อนี้ นี่พี่น้อง ครับ คัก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 มื้อนี้แดงจึ้งครึ่งครับใหม่ๆเลย นี่ งาบันบัวครับเพ่ชิ้นสันนะพี่น้องนะ เอ้ เอ้ เล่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  เหนียว จัดเตรียมนะครับสร้างตาครับผม ทางเครื่องเสียงเขา นี่ครับนี่นี่ ตับครับ ร้อยเลยครับพี่น้อง เฮ็ดเจียวกัน นี่ โอ้ได้ครับได้ครับ ติดมันครับติดมัน มันครับ ปาดนิ้วครับพี่น้อง แจ่วขมๆ
แซ่บแซ่บ
แซ่บเด้อพี่น้องมื้อนี้ วิถีสารคามเฮา ต้องแบบนี้ครับ คือตอนไงเลย เอาสักวันนะครับ เดี๋ยวเฮ็ดแจ่วกัน นี่พริกผงนะครับ ภาษาไทยเอิ้นพริกป่น ลุงเด่นสิมีพริกลาบของเรานะครับอันนี้วิถีสารคามเฮาพริกป่นอย่างเดียว นี่เกลือป่นครับ นี่ครับ แซ่บครับแป้งนัวครับผงชูรสครับ ถุงหน่อยครับวันนี้ บ่ต้องใส่หลายด้วยครับได้ใส่หน่อยๆ
ปลา
ไม่ต้องใส่หลาย นี่ข้าวคั่ว ไม่ครับ ไป มันจะเป็นเพียครับเนี่ย บีอู้ไม่มีบีแต่มีบีครับบี เอาใส่บีเลยครับบีครับ แซ่บครับคุณเนี่ย หอมห่วย หอมบัวหอมแบง
หอมแพงเด้อหอมแพงเด้อ
แซ่บแซ่บรอดมือนี่ หมูพวกท่านได้มาคบกันบันไดแล้วครับ นี่เฮา ในช่วงรอหมูเฮาก็จุแจ่วไปซะก่อน บุฟเฟ่ต์นะครับ
พอดีเขามาเฮาก็เมื่อติ
<laughs> เอามาเมื่อครับ น้ำปลาเลยเนาะมัน
พูดหุ่นนะไปจะหุ่น
โอเคเดี๋ยวผมไปเอาน้ำปลาก่อนครับนะ ดหมดไปครับ
มันต้องลวกเลย
ตับครับ อันนี้มันตับงัว งัวนมวะ
เป็นโรคตับ
มันบ่เหลียวมงๆเลย
อืมว่าเหลี่ยมไหม อ่ะเอายังครับ ครับ
สวยหมดแล้วครับ
เอาอันเจ้าเจ้าของบ้านจุโชว์หน่อยนะเจ้าของบ้านนะ
โอ้ยอย่าไปจูโทษหรอไม่ได้กินอยุดเต้นเศร้าค่ำท้อง
<laughs>
<laughs> จนท้องเสียแล้วโอ้
ผมปวดท้องเลยเลยเนี่ย
นี
เขาท่านได้กินน้ำนำจูเลย
่
มาแล้วนี่ไปมาแล้วสองรอบแล้วนี่
บาทนิ้วครับลูกบาทนิ้ว
ติดมันหน่อยๆนะครับติดมันหน่อย
แซ่บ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 พี่น้องนี่
เนื้อมันพลอยดีเนาะนุ่ม
อืม เอ้ยโอ้ขอทาครับขอทา
โอ้
มาเด้อครับเด้อแซ่บๆน้องการรถมาเนี่ย
บ่ขมบ่ขม
<laughs> นี่ผักเล่นหลายครับมาเลย เดี๋ยวนี่แหละครับคุยได้พร้อม
เอาโซดาลงหน่อยเดี๋ยว
เอาโซดาลงหน่อย
โซดาลงครับ
โซดาลงหน่อย
อ่ามีสูตรไหมครับนี่
บ่สุดโดนแล้ว
แม่นจะดอกวะถ้ามันแข็งมันวะ
บ่ให้มันเอ่อมีน้ำ
โอ้เออครับคำมันแข็งก็อย่าจักหน่อย
ว่าไอ้พวก
ผมก็ใส่โซดากันกันใส่น้ำธรรมดากับกับมันมันก็บ่ดีปานใดนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยว
พอดีแล้วนวดแล้วนวดแล้ว
นัวแล้ว
โอ้อยาก
เอา คนซอยนะนะคนซอยนะครับ
เนี่ยก็
กินเตียเฮาครับนี่
อาจารย์ใส่
แซ่บ
อาจารย์เอาถ้วยน้อยมาแบ่งที่ละ
บ่เดี๋ยวผมงานงานหรอกครับ
นี่จังครับมันนี่จังๆครับ
มา
แซ่บ
โอ้ยหน่อยมือไม่อ่อนบ่แล้วเด็กไร
<laughs>
อนุมัติแล้วไปถึง แล้วผมเหลืออีกประมาณสามหมวดแล้วจะสั่งมาให้เลยยังควันต่ออีก ได้แล้ว คู่กัน
ดีมนี่แม่อ๋อเอิ้นมันมาอยู่โทรบอกแล้วความ บ่ยอมเข้ามาก่อนความ
มันบ่กล้าพากันมาคือหรอกบ่มีหมู่ แต่หูจักมันนิสัยเป็นตัว
ยังจะได้เงินนะกูอยู่ใส่กันน้ำหา
ว่าสร้างเฮากับมาแล้วครับมื้อนี้
แก๊บ
แซ่บแล้วพี่น้องมื้อนี้
บทชีวิต คือบทละครที่สวรรค์กำหนดในบทที่เหี้ยมโห
เอา
เอานั้นเลยเนี่ย
เอาโคกมาเลย
อยู่ไหนเตาไหน
โต
เตาเดี๋ยว บ่ได้ไปเอา
ไปเฮาไปเอาไป
ไปไป
ครับหอยหน้านะครับพี่น้อง
สำหรับคน
หอยหน้าครับหอยหน้า เมนูใหม่เฮาครับ หอยนาครับหอยนา
กินกับยังครับหอยหน้า
กับแจ่วเพียครับ นี่
แต่แซ่บบ่
แซ่บๆเลยพี่น้อง สุดยอดครับหายากครับ ครับผมมื้อนี้เฮาก็ สมภาควรนะครับ กินข้าวแล้วครับครับเจ้าของบ้านครับขออนุญาตปิดให้ปิดคลิปให้หน่อยครับผม
วันนี้วันที่ไหนวันที่หกว่ะ ครับสวัสดีครับผมขอบคุณหลายนะครับสำหรับ ทีมงานนะครับทีมงานมือนี้นะครับ
ตอนนี้กำลังถ่าย
ขอบคุณหลายครับขอบคุณหลาย
บอยตาหามกำลังถ่ายคลิป ขอบคุณ
ครับขอบคุณหลายบางนะครับนี่
ขอบคุณหลายครับ หอยหน้าแซ่บๆครับ
ครับผมขออนุญาตขออนุญาตปิดคลิปครับ
ขออนุญาตปิดคลิปครับผม
โอเคครับผมสวัสดี
ครับ
ขอให้เจ้าภาพร่ำๆรวยๆครับ
เออเยี่ยมครับเยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยม